สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นประเด็น รายการที่จะเจาะทุกประเด็น เคลียร์ทุกปัญหาของผู้บริโภคครับ
ค่ะ วันนี้เรายังคงเป็นประเด็นของผู้บริโภคในส่วนของ ของหายอยู่นะคะ มีดารานักร้องท่านหนึ่งเนี่ยใช้บริการขนส่งนะคะ โดยโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ติดต่อให้ผู้รับจ้างขนเนี่ยมา รับของ ซึ่งเป็นลักษณะของการขนส่งทางรถจักรยานยนต์ พอรับของมาแล้วปรากฏว่าผ่านไป1วันปลายทางยังไม่ได้รับของเลย เขาก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของแอปว่าเอ๊ะทำไมของยังไปไม่ถึง ทีนี้ทางเจ้าของแอปบอกว่านั้น คุณไปแจ้งความเอาเลยครับ ทางคือเจ้าของแอปไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย อย่างนี้เราจะทำไงดีคะท่านรองคะ
แบบนี้ก็เป็นประเด็นสิครับ
ปัญหานี้เราจะมีคำแนะนำอย่างไรให้กับผู้บริโภคดีคะท่านรองคะ
ประเด็นที่หนึ่งครับ ประเด็นเรื่องของหายครับ
ค่ะ
ประเด็นของเรื่องนี้ก็คือว่าผู้ขนส่งนะเอาทรัพย์ไป ประเด็นก็เป็นเรื่องของความผิดฐานยักยอกทรัพย์ครับเนื่องจากว่า มีการส่งมอบทรัพย์ไป แล้วก็มีการครอบครองทรัพย์นั้นแล้ว แล้วก็เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน ก็จะมีโทษในฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาข้อหาฐานยักยอกทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีครับ
ค่ะ แจ้งความก่อนเลย
ครับ
ค่ะ
ก็นำหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับนำไปแจ้งความครับ
ค่ะ
เจาะประเด็นที่2ครับ กรณีเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้น ผู้เป็นเจ้าของแอปพลิเคชันที่เปิดให้บริการในการรับบริการขนส่งสินค้าตรงนี้ต้องเข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบ กรณีความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ตามกฎหมายเรื่องตัวการตัวแทน และกฎหมายเรื่องการรับขนครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับ
ค่ะ ก็สรุปแล้วก็อย่างที่ท่านรองบอกนะคะว่าทางผู้บริโภคเนี่ยจะต้องเก็บหลักฐานเอาไว้ไม่ว่าเราจะจ้างกันในช่องทางไหนก็เถอะ
ถูกต้องครับ
นะคะ
แคปหน้าจอไว้นะครับ กรณีที่เข้าไปดำเนินการสั่งซื้อสั่งจ้างกรณีนี้ แล้วก็กรณีที่มีการโอนเงินอะไรต่างๆนะครับ ก็เก็บหลักฐานพวกนี้เพื่อจะดำเนินการทั้งทางอาญาและทางแพ่งต่อไปครับ
ค่ะอีกอย่างที่ลืมไม่ได้เลยนะคะก็คือเราอาจจะต้องบันทึกภาพในส่วนของสินค้าที่เรามีการจัดส่ง
ครับ
นั้นด้วยนะคะ
ตอนที่มารับของ นะครับ กรุณาบันทึกภาพคนที่รับของด้วยก็ดีนะครับ จะได้รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ถ่ายภาพตอนที่เขารับของจากเราไปเนาะว่าผู้รับจ้างหรือว่าผู้รับขนเนี่ยมาเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ
ครับผม
จาก2ประเด็นดังกล่าวแล้วท่านรองยังมีคำแนะนำอะไรให้กับผู้บริโภคเพิ่มเติมไหมคะ
ครับสำหรับข้อแนะนำครับ ในเรื่องของการขนส่งหรือส่งของควรจะมีใบกำกับของนะครับ แล้วก็มีการลงลายมือชื่อทั้งสองฝ่าย ในกรณีของผู้ส่งก็ มีการเซ็นลงลายมือชื่อให้กับผู้รับขนไปนะครับ แล้วก็กรณีที่ผู้รับขนมารับของก็มีลายเซ็นเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับ และก็ในประเด็นสำหรับสินค้าที่มีมูลค่าสูงก็ต้องแจ้งแสดงรายละเอียดให้กับผู้ขนส่งด้วยนะครับ สรุปทั้งสองประเด็นเคลียร์นะครับ
ค่ะสำหรับในครั้งหน้าเราสองคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้บริโภคอะไรมานำเสนออย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ